บันทึกเลย
อันนี้ก็พอได้ แต่ต้องหาไปกลมนี้
ครับสวัสดีครับสายชวนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับวันนี้มา โรงพร้าวครับมาโรงพร้าว พามาเที่ยว โรงพร้าวโอ้ ค่ายน้ำกะทิก็ค่ายพอค่ายน้ำทำน้ำกะทิครับผม EP นี้อยู่แค่โรงพร้าว พิกัดกาสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่ครับทีมงานบอกว่ามาทำคลิปไปทีจังหวะ มาทำคลิปไปทีมงานนี่ แต่ลง YouTube ว่า ลง TikTok ว่านี่ครับ ลงไม้ครับเนี่ย การโพครับผม ระดับมืออาชีพครับ จุดนี้ระดับมืออาชีพไป วัน 1,000 จิ๊บจ้อยนะลงไม้นั่นนี่นะ วันหนึ่งบาทบ้าใช่ไหมเป็นพันนะ
ได้ครับมีหาย600
หาย600กับวันหนึ่งก็เป็นพันแหละจุดนี้ หลวงพราวเย่ครับผมจุดนี้ น้ำกะทิล้วนๆครับติดต่อได้เลยใครสนใจทักมาได้ พอเสร็จแล้วก็ น้ำกะทิครับผมทำน้ำกะทิ
ลงไปท่ายตรงนู้นกันมันท่ายที่จ้อเลว
นะเดี๋ยวจะได้ครับ เดี๋ยวจะลงไม้ที่ก่อนตื่นที่มดตื่นที่ครบแล้วเสียมักไปแล้วนึงแล้ววันนี้
<laughs> ปอร้อย
ลงไม้บอกว่าเสียมักไปแล้วนึงแล้ว นี่ครับ วิธีการปอพราว บ้านคนบ้านเรา คนสุราษฎร์เราครับสุราษฎร์เรา อย่างแต่ส่วนพราวไปครับ สวยงามรู้ใหญ่ดีไปลงมาเนาะ
ปูเปื้อ
ก็ปานแกเอาไปยิงรู้ทุดหัวจริงหน่วยโอ้
ปูเปื้อนี่
พวกใหญ่ติดทับไปจากที่ลาวเลยตักเสียหลายก่อนที่ตีเอาไปจากเสียหลายละ
พราวไว้หน้าปู
ที่ไปเสียหลายแล้ว
ใช่
เดี๋ยวก็แม่ห้ามานี่หลาเลยเอาต้นเกไม่เอาต้นโน้นนะ
ใช่เอาต้นแก่
เอาต้นเกแล้วทำเอาไปทำพันต้นเก ดีกว่าต้นโน้น อ๋อนี่อย่าว่าหน้าอยู่หลงนู่นนะ
ลูกลงหมด
ไปบ้านคนงานห้ายาเนี่ยอย่าบ้าไป
นี่หันแปลว่าเราประจำ
อันเลยว่าเราก็คนห้าก็เมื่อนะแต่ว่าไม่หาคนประจำไม่ได้มาเว้ยไม่
ใช่ ใช่
เพราะวันนี้ต้องจ้างประจำเพราะเราต้องทำทุกวัน น้ำที่ขายดีลงไม่ตามใจแกเนยนี่
ขายดีอ่ะ
แกอยู่ว่าโอ้มีงานมีการนี่สร้างไปน้ำที่ไปเลยดอกหนองแข้งเราส่งตั้งเทเลยไม่ต้องลำพอมดกันโทรมาเลยว่ามดเว้ยวันนี้ส่งเว้ยมางานหลายคืนแบบนี้
นั่นไง นั่นไง ชัดเจน
ดีว่า เราไปค่ายส่งก็เอาตอนนี้ปอใส่กลับไปมาเกิดที่มาที่บกมันพาไปทำน้ำเทค่ายมันยิงไปเลยแล้วมันไปอีแล้วก็มัน ถึงแกอยู่ไม่ใช่เหมือนนั่นแกอยู่มันควันตอนนี้เพี้ยได้เต็มแล้วเมื่อมาก่อนอย่างว่ากูดไม่นั่นนะ แกอยู่เครื่องอิบนี่แห้งคิดว่าลงไหม
ใช่
แห้งไม่รู้ที่แห้งพื้นนี่แห้งไม่เลยนี่
แหง ฮิปมัด
นี่ครับแกปอนี่พร้อมที่จะเคี่ยวแล้วก็ไปเคี่ยวเป็นน้ำที่ครับ
โซ่โซ่อยู่ข้างล่าง
ตัวนี้ นี่ เครื่องข้างล่างก็มันเปิดเครื่องเดียวถ้าเปิดเครื่องเดียวเราพักอะไร
ว่าจะโจ้
นี่ครับ ลองไม่ลงอยู่ใน YouTube ดิ มันไม่พูดไปไหนแล้วหน่อยมันจะอยู่ได้จนจวนรู้จวนล้านอะไรกับ YouTube นี่ไม่จริงก็ไม่ต้องกลัว
ก็เปิดติ๊กต็อกเห็นนะสิ
ใน TikTok มีใน TikTok ก็ลงได้ก็ลงให้ลงได้เลย
น้ำกะทิกรองน้อย
น้ำกะทิกล่องน้อยครับเดี๋ยวนี้ติดต่อได้ ช่วงตลอดจะไม่ไกลจนเกินไกลช่วงไงถึงเทครับ วันนี้ก็ใกล้ความจริงนะแกน่าที่พอแล้วแหละ มาดูบนนู้นว่าคุณเจอมาเมื่อไหร่ก็อยู่ตรงนั้น ทำแบบนั้นเพื่อ
เราเดี๋ยวนี้มันธุรกิจแล้วเรา
เจอหมา
น้ำเทกล้องไปไม่ใจโทษ มันปนแป้ง
มันไงคนเอง
กูน้ำเทรถไม่ได้
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเรียกเครื่องเคี่ยวเครื่องเคี่ยวเคี่ยวเปลือกครับผม
เออใช่ใช่ใช่เครื่องเจ้า
เครื่องชอบเปลือกครับผม ชอบเปลือก นี่ครับโรงพยาบาลครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เขาชอบครับ นี่กับตัวนี้ตัวที่ ผ่านการช่อมาแล้วครับช่อยังแต่เปลือกครับผม นี่ยังแต่เปลือกเลยนี่ก่อนเขาท่านนะตัวนี้ก่อนเขาท่าน มาครับ นี่ครับผมก็นี่คือการช่อเลยครับผมนี่ช่อเลยแบบนี้ครับ ช่อเลยเรื่องครับผมเรื่อง คือการช่อครับผม นั่นแหละครับ เรื่อง เครื่องเกี่ยว ครกเกี่ยวครก น้ำโอเหมือนกันแล้วนะ ดีกับน้ำโอเหมือนกัน เรื่อยๆนะเรื่องไม่แคบนะ ครับ เครื่องปอกเปลือกครับผม ไม่ข้าวน้ำไม่กินเหมือนกันนะ ต้องมีรอยต้องมีรอย ให้มีรอยสักนิดจังหวะ ถ้ามีรอยมันจะกินได้ เทลง นะครับ เคี่ยวเสร็จแล้วจะอยู่สภาพนี้ครับก็จะพาไปทำ เคี่ยวเป็นน้ำเทค อีกทีครับอีกตัวอีกนึงครับ อ่ะกดเคี่ยวอันหน้าเต็มๆที่ ก็รู้สักลูก ว่ามันหน้าคนนี้เลย ครับก็รู้เอาโอเคโอเค นี่ครับเครื่องเคี่ยว หลังจากตรงนี้แล้วเราจะพาไปแก้ เครื่องเคี่ยวเป็น น้ำกะทิครับผมตอนนี้ก็ยังไม่เริ่มครับ เดี๋ยววัตถุดิบที่ว่าที่ต้องจ่ายก่อนครับตอนนี้ก็คงจะเป็น ตอนคำๆครับผมคำๆ คำๆก็เราค่อยมาค่อยเคี้ยวให้เป็นน้ำกะทิครับผมก็เคี้ยว ลองไม่กันนาทีโอเคแล้วนะคิดว่ายังไม่มานะ เอาไว้เซ็ตเอาไว้เซ็ตพอดีโอเคครับ เสร็จแล้วจังหวะ เนี่ยวิธีคนสุราษฎร์บ้านเรากับผมวิธี คนบ้านเรา
จะมักไปแล้ว
เสียมักไปเล่นมึงเลยนะว่าวันนี้ วิธีคนบ้านเรากับคนสุราษฎร์คนสวนพราวกับผม ถูกไปจึง
ไปตรงไหน
ระดับมืออาชีพครับ นี่เขาจ้างไว้หน่อยหน่อย
80 80
80 ตังค์ครับผม80 ตังค์ร้อยแล้วก็80 บาท
เหนื่อยกับตาย
วัน500นะยังมีอยู่เหลือน้องไหมนะ
ได้เลย
วัน500พอเลยเดี๋ยววัน500นะ หมอตื้นทำทุกวันเพราะว่าเราต้องทำทุกวันทำไป
ต้องทำทุกวัน
เรายึดไม่ได้ ธุรกิจที่นี่น่าทำเลยครับพ่น
ได้เวลากินเบี้ย
ตีมันก้อยแล้วครับตีมันมาก้อยแล้ว พวกเราจังหวะตีมัน
เดี๋ยวต้องเช็คไม่ทีนี้ ไม่ก่อน
เสียงวันน่าจะครบ
โอเค
ก็หน้าที่โอเค
หมดแล้ว
โอเคช่างว่าครบเลย เอาคลิปนี้ก็ไม่ค่อยได้มาแล้วไหมแค่นี้นะ ยกนิ้ว
ทำเพื่อสู้
ก็กดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลงไม้ด้วยครับผมครับผม
สู้
ขอบคุณหมาครับผม